ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันใช้ไม้นี่กัน ไม่มีใครใช้ไม้แท้ทำแล้วเดี๋ยวนี้หมดแล้ว
ประมาณก็โคตรสวย
อืม
พอจะใช้ได้บ้างไหม
บ้านสมัยใหม่มันเป็นไม้ลามิเนต ไม้แท้อย่างนี้ไม่มีแล้ว นี่อิฐอิฐมอนทั้งหลังเลยนะบ้านเราอะ ไม่ได้อิฐบล็อกไม่ได้อิฐบนฉนวนเบาเนี่ย
นี่สวยมากอันนี้หลังนี้สวย
แต่แล้วปิดประตูตรงนี้กั้นมาเลย เผื่อมีคนสนใจนะลองขายไหม
ขายเหรอ
อืมปิดเปิด
ถังอ้อมถังอ้อม
กั้นแอร์ก่อน ถังใช่ไหม ไม่ออยไม่เอาไม่ขายออยจะเก็บไว้ยังไงเก็บไว้ให้ใครไม่มีคนอยู่หรอก
เดี๋ยวยกไปไว้กรุงเทพจับนะ
ยกได้
ไปไป
ว่าเดี๋ยวเอาแพ้ไปให้หน่อยสองอันนะแต่หนักชิบหายเลย
ไปกันนะ
แพ้อะ
แพะไหนวะ เนี่ยเหรอ
เออ
มันมีลูกด้วยนะเว้ย ลูกอีก
หนัก สองมือสอง
มันไม่มันมีลูกด้วยนะเอาไหม
รู้แล้วเอาไปทั้งลูกกันแหละ
โอเค อาจารย์เจอเลยไหม
ไม่เอาใจไม่เอา ไป